ถ้าคุณกำลังมองหาของขลังเสริมดวง สามารถเข้าไปดูพระเครื่องและเครื่องรางที่ชุมชนของ Eager of Know มีเครื่องรางของขลังมากมายให้ท่านได้ร่วมประมูลและเช่าบูชาเพื่อเสริมดวง หรือ แอดไลน์ ไอ ดี แอท เอช เอ็ม คิว ศูนย์ ห้า เก้า เก้าทีอย่าลืมไปร่วมสนุกกันนะครับ
พบกับพุทธคุณดี ของขลังเด็ด เครื่องรางครบเซตกับ Eager of Know สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know กันอีกครั้ง วันนี้เราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามรับชมกันได้เลยครับ
ตะกรุดมหาอุดหยุดมัจจุราช หลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตก จังหวัดนครปฐม วิธีสร้างตะกรุดไม้คู ด้านในเป็นไม้ไผ่ หรือไผ่ลวก แล้วบรรจุใบลานลงผ้ายันอยู่ข้างใน หลวงพ่อทาจะเขียนผ้ายันลงใบลานด้วยตัวท่านเอง ยันส่วนใหญ่ที่เขียนจะเน้นไปทางมหาอุดโดยตรง แล้วจากนั้นหัวท้ายอุดด้วยลังหมาล่า หลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตก ท่านเป็นชาวโพธารามจังหวัดราชบุรี บางกระแสว่าโยมบิดาของท่านมีเชื้อสายมาจากเวียงจันทร์ จากการนับอายุจากปีที่ท่านมรณภาพ ก็พอสันนิษฐานได้ว่าท่านเกิดปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยหกสิบหก เมื่อท่านมีอายุได้หกขวบ โยมบิดามารดาได้นำท่านไปฝากเรียนหนังสือที่วัดโพธาราม จนอ่านออกเขียนได้ และพออายุได้ สิบห้า ปี หรือปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยแปดสิบเอ็ด ท่านก็ได้บรรพชาเป็นสามเณรอยู่ที่วัดโพธาราม จนกระทั่งท่านมีอายุครบบวชในปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยแปดสิบหก ท่านจึงได้อุปสมบทที่วัดบ้านค้อง อำเภอโพธาราม ซึ่งในสมัยนั้นเป็นสำนักปฏิบัติธรรม และสอนวิปัสสนากรรมฐานที่มีชื่อเสียงโด่งดังมาก ท่านก็ได้อยู่จำพรรษา และได้ศึกษาวิปัสสนากรรมฐานและพุทธคมต่างๆ จากพระอุปัชฌาย์และพระอาจารย์มอญรูปหนึ่ง ซึ่งมีวิทยาคมแก่กล้ามาก หลวงพ่อทาท่านเป็นผู้ใฝ่ศึกษาหาความรู้และปฏิบัติอย่างจริงจัง จึงเป็นที่รักใคร่ของพระอาจารย์ทั้งสอง และถ่ายทอดวิชาให้ทั้งหมด ท่านอยู่จำพรรษาที่วัดบ้านค้องอยู่หลายปี ศึกษาวิปัสสนากรรมฐานจนเชี่ยวชาญแล้ว จึงได้ขอกราบอนุญาตพระอุปัชฌาย์เพื่อออกธุดงค์ไปยังป่าเขาลำเนาไพรเพื่อแสวงหาวิเวก และย้อนกลับมากราบรอยพระพุทธบาทที่สระบุรี อีกทั้งยังไปนครวัด นครธม ย้อนกลับมาเข้าประเทศพม่าถึงชเวดากอง ท่านธุดงค์ตามป่าเขาลำเนาไพรอยู่หลายปี ท่านพบพระเกจิอาจารย์ในป่าที่มีจิตแก่กล้า และท่านก็ได้ศึกษาพุทธคมมาด้วย จนถึงประมาณปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเจ็ด ท่านได้ธุดงค์มาถึงตำบลพะเนียงแตก ซึ่งขณะนั้นท่านมีอายุได้ ห้าสิบเอ็ด ปี ท่านได้พบสถานที่เป็นป่ารกร้างนอกเมือง ท่านเห็นว่าเป็นที่วิเวก เหมาะแก่การเจริญภาวนาธรรม ท่านจึงได้ปรากฏพักแรม และได้ทราบต่อมาว่าสถานที่แห่งนี้เคยเป็นวัดที่เจริญรุ่งเรืองมาก่อน แต่กลับมาเป็นวัดร้าง ชาวบ้านได้มาพบท่านปรากฏพักจำวัดอยู่ที่นี่ จึงพากันนิมนต์ขอให้หลวงพ่อจำพรรษาอยู่ที่วัดร้างแห่งนี้ ท่านก็ได้อยู่จำพรรษา และได้พัฒนาวัดขึ้นมาใหม่ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสามสิบ พร้อมทั้งเสนาสนะต่างๆ และพระอุโบสถ นอกจากนี้ท่านยังได้สร้างวัดอื่นๆ ในแถบนั้นอีก พร้อมๆกันคือ วัดบางหลวง วัดดอนเตาอิฐ และวัดสองห้อง เป็นต้น หลวงพ่อทาท่านเป็นพระสงฆ์ที่ชาวบ้านรักและเคารพนับถือมาก ท่านอบรมสั่งสอนชาวบ้านจนมีชื่อเสียงโด่งดังมาก มีพระเณรมาบวชอยู่ที่วัดพะเนียงแตกมากมาย ท่านใดดำริจะสร้างอะไรก็มีชาวบ้านและศิษยานุศิษย์พร้อมใจกันร่วมสร้างให้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี หลวงพ่อท่านมีชื่อเสียงโด่งดังมาก มีลูกศิษย์ลูกหาทั่วไปทั้งจังหวัดนครปฐม สุพรรณบุรี ชัยนาท เพชรบุรี ราชบุรี และจังหวัดพื้นที่ใกล้เคียงอีกมาก พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า ทรงทราบถึงกิตติศักดิ์คุณดังกล่าว จึงมีรับสั่งโปรดเกล้าให้เข้าเฝ้าอยู่เสมอๆ ดังจะเห็นได้ว่าพระราชพิธีหลวงต่างๆ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า ทรงโปรดให้นิมนต์หลวงพ่อทาวัดพะเนียงแตกเสมอ เช่น พิธีหลวงการพระศพ สมเด็จพระสังฆราชเจ้า กรมพระยาปวเรศวริยาลงกรณ์ ท่านก็ได้รับนิมนต์ด้วย และรับถวายพัด เนื่องในพิธีหลวงการพระศพดังกล่าว ซึ่งปรากฏรูปถ่ายของหลวงพ่อทา ในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้ ห้าสิบสอง พัดที่อยู่ทางด้านขวาของท่านเป็นพัดพุทธาล ปัดลายใบเทศลักร้อย และทางด้านซ้ายของท่านเป็นพัดรอง การพระศพสมเด็จพระมหาสมณเจ้ากรมพระยาปวเรศวริยาลงกรณ์ ต่อมาพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว พระองค์บูรณปฏิสังขรณ์องค์พระปฐมเจดีย์ และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าแต่งตั้งพระเถระสี่รูปเพื่อทำหน้าที่พิทักษ์และเฉลิมพระเกียรติองค์พระปฐมเจดีย์ประจำทั้งสี่ทิศ คือ หนึ่ง พระครูอุตรการบดีประจำทิศเหนือ พระเถระคือ หลวงพ่อทาได้รับแต่งตั้งเป็นรูปแรกของตำแหน่งนี้ สอง พระครูทักษิณานุกิจประจำทิศใต้ พระเถระคือหลวงพ่อเงินวัดสันเพชร สาม พระครูปริมานุรักษ์ประจำทิศตะวันออก พระเถระคือหลวงพ่อคดวัดใหม่ สี่ พระครูปัจฉิมทิศบริหารประจำทิศตะวันตก พระเถระคือหลวงพ่อนาควัดห้วยจระเข้ หลวงพ่อทาท่านเป็นที่รักและเคารพของประชาชนมาก และเป็นที่เกรงขามของบรรดานักเลงหัวไม้ทั้งหลาย ดังจะเห็นว่างานวัดพะเนียงแตกในสมัยที่หลวงพ่อทายังมีชีวิตอยู่นั้น ท่านไม่เคยขอให้กำนันผู้ใหญ่บ้าน หรือทางตำรวจมารักษาความสงบเลย และในสมัยนั้นงานวัดทุกวัดก็จะเป็นการรวมตัวของพวกนักเลงต่างถิ่นที่เข้ามาเที่ยวในงานวัดทุกวัด และมักจะมีเรื่องตีรังฟันแทงกันอยู่เป็นเนืองนิด แต่ที่วัดพะเนียงแตกกลับไม่มีใครกล้ามีเรื่องในเขตวัดเลย หลวงพ่อแช่มวัดตากล้องเล่าให้ฟังว่า พวกนักเลงตำบลตากล้องกับพวกตำบลพะเนียงแตกต่างไม่ถูกกัน เจอกันที่ไหนก็มักจะต้องมีเรื่องกันทุกที แต่ในงานวัดพะเนียงแตกกลับไม่มีใครกล้าตีกัน เนื่องจากหลวงพ่อทาท่านจะถือไม้พรองตรวจตาทั่วงาน เป็นที่ยำเกรงแก่พวกนักเลงหัวไม้ทั้งหลาย ขนาดคนเมาเอะอะ พอเห็นหลวงพ่อเดินมาก็แทบจะหายเมาเลยทีเดียว ทุกคนต่างเคารพยำเกรงหลวงพ่อทามาก จนบางคนเรียกว่าหลวงพ่อเสือ
ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไปเราจะนำเสนอเรื่องอะไรนั้น โปรดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบโปรดกดไลค์ ถ้าถูกใจโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์ อย่าลืมกดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เพื่อจะได้เป็นการแจ้งเตือนการอัปเดตคลิปมาใหม่